สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายตอนสายๆของวันที่เท่าไหร่เนาะมื้อนี้10เท่าไหร่15นะคะ15ตุลาคม2567ครูแมวเหมียวก็แต่งตัวสวยเด้อมื้อนี้เด้อใส่ชุดผ้าไทยสีแดงชุดนี้ก็ตัดมาตอนไปรับปริญญาลูกสาวนะคะก็เป็นความตั้งใจนะคะก็เลยเอามาให้พ่อพ่อแม่ได้ชื่นชมนำกันชมความงามของคุณครูแน่เนาะชุดสีแดง <laughs> อาจจะบ่สู้เด็กน้อยเด็กๆปานใดแต่ว่าก็เต็มใจภูมิใจที่จะให้เห็นให้เบิ่งให้แยงนำกันเพราะว่ามักผ้าไทยเนาะ ก็มีเรื่องราวดีๆเด้คุณครูแม่เหมียวเป็นคนมักสีแดงนะคะสีแดงแล้วก็เห็นแล้วก็รู้สึกมีแฮงนะคะเห็นมีแฮงก็ประทับใจนะคะเห็นน้องฮักแพงนี่เพิ่นเป็นคนน่ารักเนาะเพิ่นจะเป็นคน ยังไงรูปร่างดีกำลังแบบอยู่วัยออตอแอแตะน่าฮักเนาะสมัยคุณครูเป็นเด็กน้อยก็มักแต่งตัวคือกันทุกครั้งที่จะเลือกแบบให้เจ้าของโดดเด่น ในงานในการเฮ็ดกิจกรรมหยังก็แล้วแต่ก็จะเลือกสีแดงนะถูกแพงแดงไว้ก่อนนะคะไม่มีสีแดงอะบ่มีแฮงเดินว่าซั้นเนาะค่ะเนาะคุณครูก็เลยเอามื้อนี้ใส่ชุดแดงประจวบเหมาะกับเก็บภาพน่ารักๆของน้องฮักแพงนี่อู้ไว้หลายเด้เกือบคิดว่าน่าจะครบเกือบทุกเวอร์ชันอาจจะเป็นชุดเดิมๆแต่ว่าก็ยังมีความประทับใจอยู่ดีเพราะว่าบุคลิกท่าทางการถ่ายภาพออกมานี่มันเป็นที่ประทับใจของคุณครูก็เลยรวบรวมภาพสีแดงขาดเหลือตรงใดพ่อพ่อแม่แม่ FC อยากจะส่งมาให้คุณครูเบิ่งหรือให้คุณครูประทับใจเพิ่มเติมก็ส่งมาได้เด้อค่ะคุณครูอันมักหลายบ่แม่นว่าชุดอื่นๆเพิ่นสิบ่งามเด้แต่ด้วยความเห็นส่วนตัวของคุณครูก็คือมักภาพสีแดงก็เลยจะเอารวบรวมภาพสีใส่ชุดสีแดงด้วยความน่ารักของน้องเนี่ยใส่กับเพลง หัวใจบ่ขาดต่งนะคะเสริมความน่ารักให้พ่อพ่อแม่แม่ได้หัวใจพองโตนะคะมีความสุขในการชมคลิปเบิ่งภาพงามๆไปนำกันเอามาทักทายเพียงแค่นี้แหละคุณครูจะไปรับแขกนะคะแล้วก็ ชื่นชมกันแบบใดให้กำลังใจกันใต้คลิปได้ทุกมื้อทุกมื้อค่ะสวัสดีค่ะ
อดทนเอาเด้อถ้ามาพบเจอเรื่องราวบางอย่างก้าวเดินต่อไปให้สุดทางทางที่เดินไปไม่ง่ายไม่รู้ หนทางยังไกลก้าวเดินต่อไปด้วยใจสู้ผิดพลาดพลั้งไปให้เป็นครูคิดถึงคนอยู่รอคอยข้างหลัง อยู่วงหมอลำร้องลำหนูยังไม่เก่งเป็นทั้งแดนเซอร์และร้องเพล ฝึกร้องลำไปอย่างที่ใจหวัง มากมายปัญหาหลายเรื่องหลายราวเข้ามาประดัง FC พ่อแม่ช่วยเติมพลัง พอให้หัวใจหนูบ่ขาดต่ง วาศิลป์หมอลำ ขอจำทุกอย่างที่สอน กลอนซอยขึ้นฉากทุกตอน ครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลิน ตั้งใจจะไม่พะวง คนงามโนนแพงบ้านทง สาวน้อยเมืองเซเลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ FC ช่วยค้ำช่วยชู รับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลาน อยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงาน สาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่น ขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง วาศิลป์หมอลำ ขอจำทุกอย่างที่สอน กลอนซอยขึ้นฉากทุกตอน ครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลิน ตั้งใจจะไม่พะวง คนงามโนนแพงบ้านทง สาวน้อยเมืองเซเลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ FC ช่วยค้ำช่วยชู รับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลาน อยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงาน สาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่น ขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง